สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะ พี่น้องเมื่อสุขุสุขคนนะคะกับสวัสดีเมื่อสุขุสุขคนเด้อนะคะมื้อนี้ช่องจันจันสุวรรณวิถีชีวิตบ้านๆเนาะพี่น้องสิพาพี่พาน้องนะคะ เอ่ยนิฐาสิพาพี่พาน้องมาเบิงคอกหมูป่ามาเบิงหมูป่าเนาะค่ะ เพราะว่าเลี้ยงหมูป่านำนะคะมื้อพอดีมื้อคืนนี่หมูป่ามันออกลูกมันคลอดลูกแม่พี่น้อง ก็เลยสิพาพี่น้องมาเบิงเนาะมันสิมีหมูป่าหมูอันนี้ออกลูกใหม่นะคะ เป็นฟาร์มของหมูป่านะคะ มาย่างมาเบิงเด้ออันนี้เป็นคอกหมู คอกหมูเนาะพี่น้อง อันนี้ หมูป่ามีแต่หมูป่าเด้พี่น้องนี่เบิ่งหมูป่า อันนี้เป็นพ่อพันธุ์พ่อพันธุ์อันนี้แม่พันธุ์นะจ๊ะแม่พันธุ์หมูป่านี่แม่พันธุ์สามแม่พอดีย้ายเขามามื้อเช้านี่ตัวหนึ่งนี่แม่นี่ย้ายเขามานะคะย้ายเขามาบัดนี้ก็เหลืออยู่ส่วนสองสองตัวนี่ผสมแล้วคือสิติดแล้วล่ะพี่น้องคือสิติดแล้วตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะค่ะฝั่งนี้ก็คือเป็นลูกนะคะ เป็นลูกหมูป่าหมูป่าก็สิมีหลายรุ่นเนาะก็ขังใส่กันแม่พี่น้อง อันนี้ของหมูป่านะคะอ่ากำลังบางโตกินอาหารเก่งมันก็สิอ้วนนะบางโตกินอาหารบ่เก่งก็สิว่าพี่น้องอ่า พี่น้องมาเบิ่งคอกนี่เนาะนะคะ นี่หมูป่าเพิ่นออกลูกเมื่อคืนแม่จ๋าอันนี้เพิ่นออกลูกย่างเข้าไปใกล้ๆก็ได้บ่กัดดอกอ่าย่างเข้ามาไกลๆเนาะพี่น้องเนาะอันนี้หมูป่าเพิ่นออกเมื่อคืนนี่นะจ๊ะเพิ่นออกเมื่อคืนนี่อันนี้เนาะเอ่อหมูป่าลูกเพิ่นน้อยๆหน่วยลายคือหมึกแตงโมเด้พี่น้องหน่วยลายเออ มันโตลายๆน้อยๆลูกเพิ่นได้หาโตแม่บ่ดกแม่พี่น้องบ่ดก อันนี้บ่ใครดกปานใดอันนี้เนาะอันนี้มีแต่หาโตแต่ว่าแข็งแรงเบิดซุโตได้จ้าตัวนี้จ้าแข็งแรงเบิดอันนี้ก็สิเป็นหมูที่แยกออกมาเนาะตัวผู้กับตัวแม่นะคะตัวนี้ก็เป็นตัวแม่อันนี้ก็ตัวนี้ตัวเมียเนาะตัวผู้ตัวเมียนะหมูรุ่นไหมหมูรุ่นเนาะจ้ะตัวนี้เป็นหมูป่าเหมือนกัน อันนี้เป็นฟาร์มหมูป่ากำลังเฮ็ดคอกใหม่อยู่ว่าสิเอาหมูไปใส่คอกใหม่ เป็นคอกดินไหมพี่น้องว่าสิเอาใส่คอกดิน อันนี้ก็กำลังน่ารักเลยกำลังสิเอาไว้เป็นแม่พันธุ์ไหมอ่าตัวนี้ก็งามตัวไหนงามเฮาสิคัดไว้เป็นแม่พันธุ์ไหมพี่น้อง อันใดตัวงามเฮาก็สิคัดไว้เป็นแม่พันธุ์อันนี้ก็อีกรุ่นหนึ่งมันหลายสุดเนาะพี่น้องเนาะมันใหญ่เติบมามีคนมาซื้อเฮาก็ขายจังซี่นะหรือว่าเฮาก็เฮ็ดมีคนซื้อเฮาก็ขายเฮาก็ขายไอ้ประมาณ เจ็ดโลแปดโลแปดโลสิบโลจั่งซี้นะค่ะถ้าลูกมันเนาะ บางโตเฮาก็เอาไว้จั่งซี้ตัวใดมันงามเฮาก็เก็บไว้นะจ๊ะพี่น้องอันนี้คือเป็นคอกหมูป่าเนาะเป็นหมูป่ากำลังตาหักนะกำลังกำลังตัวใดงามเฮาก็คัดนะตัวใดงามเฮาก็คัดไว้เฮาเบิ่งผิวพรรณของหมูเบิ่งสายพันธุ์ของหมูเนาะนะคะเฮาก็ เฮาก็ได้คัดอันนี้ไว้มันก็สิเป็นพวกเหมยซานเป็นกับปลาแท้ค่ะ เฮาก็มาผสมข้ามสายมันก็สิแข็งแรงเหมือนกันจั่งซี้นะ อันนี้ก็คือกัน นะคะเป็นหมูรุ่น หมูรุ่นเฮาก็แบ่งแบ่งเป็นรุ่นเป็นขอกเป็นขอกเป็นขอกเนาะ เฮาก็แบ่งเป็นขอกเป็นขอกไปเนาะพี่น้องนี่เฮาแบ่งเป็นขอกเป็นโซนเป็นโซนไปแต่ว่าเฮาก็กำลังเฮ็ดคอกเนาะเฮ็ดคอกสิแยก แยกตัวใดที่งามเฮาสิเอาจงไว้เป็นแม่พันธุ์นะคะแล้วก็แยกออกเป็นแม่พันธุ์เป็นคอกผสมเป็นเฮ็ดให้มันเป็นกิจลักษณะเนาะเพราะว่าหมูป่านี่คอกคอกเป็นปูนจังซี่มัน สิบ่ค่อยมักแหมพี่น้องมันสิบ่ค่อยมัก ปานนี้ก็เลยบ่ได้เก็บขี้เขาออกเพราะว่าหมูป่าเขามักดูดก็เลยปล่อยไว้นะคะบ่ได้เก็บขี้เก็บหยังออกก็เลยให้เขาดูดเล่นมันจังก็เอาน้ำใส่แหน่จั่งซี้มันสิได้เย็นนะเพราะว่าหมูป่ามักความเย็นมักดูดสัญชาตญาณของหมูป่านี่สิมักดูดจังซี้นะพี่น้องมักดูด อันนี้หมูน้อยกำลังกินนมพอดีเลย หมูป่าน้อยกำลังกินนมเวลามันหิวนมแม่เขาก็สิแข้งให้ลูกเขากินเห็นคนมาเพิ่นก็สิตื่นๆแหน่เวลาลูกหิวนมแม่แม่นี่เลี้ยงลูกดีอยู่จ้ะแม่นี่เลี้ยงลูกดี เลี้ยงลูกดีอยู่ ส่วน พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของหมูเนาะนะคะถ้าแม่นเฮาสิเอาไว้แม่พันธุ์จังซี่นะสมมุติว่าเฮาสิต้องการเอาไว้แม่พันธุ์จังซี่เฮาก็สิมาเบิ่งว่าเออตัวใดที่มันเหมาะสมสิมาทำพันธุ์เนาะพี่น้องว่าตัวใดมันเหมยซานตัวใดมันเลี้ยงลูกเลี้ยงลูกดีเนาะหมูแต่ละโตนี่บ่เหมือนกันเด้พี่น้องบางโตก็เลี้ยงลูกบ่ดีบางโตก็บ่นิ่ง หมูตัวใดที่มันเชื่องสิเฮาก็จงไว้เป็นแม่พันธุ์นะคะเป็นแม่พันธุ์ ส่วนโตหมูประมาณนี้ก็ ลางเทื่อก็มีวัยรุ่นเนาะวัยรุ่นเพิ่นในบ้านหรือว่า ในส่วนส่วนที่เพิ่นแบบมีหมู่มีเพื่อนเนาะเพิ่นมาเฮือนจังซี่นะเพิ่นเอาไป อันนี้ อิหยังก็เขาเอิ้นว่าไปขากินน่ะเนาะไปหมายความว่าตัวเดียวก็อิ่มหมดเฮือนหมดพี่หมดน้องเพิ่นก็มีคือกันจังซี่ตัวละ พันห้า สองพัน สามพันแล้วแต่น้อยใหญ่จังซี่นะพี่น้องคันสนใจก็จังค่อยทักมาที่ช่องจันสุวรรณวิถีชีวิตบ้านๆนะคะเพราะว่าเฮาก็มีอยู่นะคะผู้ใดต้องการลูกหมูหมูป่าจังซี่ก็จังค่อยจังค่อยอันนี้มาติดต่อมานะคะเพราะว่ามันก็สิมีเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเฮาก็เลี้ยงหลายเติบอยู่นะคะ อ่า หลังจากที่เฮาพาพี่น้องเบิ่งหมูป่าเนาะนะคะ เบิ่งฟาร์มของหมูป่า เฮาเบิ่งจากวิถีชีวิตความเป็นบ้านๆเนาะนะคะเฮ็ดสวนแหน่ ทำสวนกล้วยแหน่เฮ็ดสวนเฮ็ดโคกหนองนาแหน่นะคะเลี้ยงหมูป่าไปนำอาศัยว่ามีผักมีต้นกล้วยมีหยังเฮาก็มาให้หมูกินจั่งซี้นะคะ เพื่อเป็นการประหยัดอาหารเนาะนะคะกะเฮาก็สิใช้วัตถุดิบใน ในครอบครัวเฮาที่เฮาหาได้เนาะเฮาก็เอามาให้หมูป่ากินไปเพื่อเป็นการประหยัดนะคะ ตัวนี้ก็พี่น้องก็ฝากติดตามเด้อนะคะ ในช่องจันสุวรรณวิถีชีวิตบ้านๆนะคะก็สิลงความเป็นบ้านๆลงความเป็นอีสานนะคะก็สิช่องทางนี้ก็สิเป็นแบบผู้ใดมักอาชีพเนาะพี่น้องผู้ใดมักอาชีพเกษตรกรนะคะมักอาชีพการเกษตรมักอาชีพเลี้ยงสัตว์จังซี่นะคะ เพราะว่าเฮาได้เฮ็ดประจำอยู่แล้วในส่วนนี้ แต่ว่าโอกาสหน้าถ้ามีโอกาสได้ไปเยี่ยมฟาร์มอื่นเพิ่นหรือว่าไปเยี่ยมทางอื่นเบิ่งก็สิแบ่งความรู้นะคะเก็บความรู้ในการที่เฮาสิ เอ่อเพื่อให้พี่น้องนี่ได้เบิ่งแล้วอาจสิบางคนมักอาจไปเฮ็ดเป็นตัวอย่างก็ได้จังซี้นะคะก็จั่งค่อยติดเอ่อเดี๋ยวนี้ค่อยรับชมนะคะ ในช่องจันสุวรรณวิถีชีวิตบ้านๆจั่งใดก็ ฝากนะคะ ฝากนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากติดตามนะคะ ช่อง YouTube จันสุวรรณวิถีชีวิตบ้านๆซึ่งเป็นช่องที่เปิดใหม่นะคะบ่ทันถึงสองเดือนนะคะจังใดก็ขอฝากติดตามนะคะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเที่ยวหน้าก็จังค่อยพ้อกันใหม่นะคะก็แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ ขอสวัสดีค่ะ